ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับว่าพี่มีบั๊กตัวใหม่มานำเสนอนะครับและบั๊กตัวนี้นะครับเนาะหวังว่าทุกคนนะครับก็คือจะเอาไปใช้ในทางที่เป็นประโยชน์ได้นะครับเพราะว่าบั๊กที่พี่จะมานำเสนอวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของบั๊กเก็บแต้มบั๊กไว้ขึ้นแดงนะครับเนาะหรือว่าบั๊กเก็บแต้มขึ้น Grandmaster นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละบั๊กนะครับก็เรียกได้ว่าสุดๆทั้งนั้นนะครับมีบั๊กลอยได้บั๊กล่องหนนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นบั๊กนะครับไม่ใช่โปรนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าพี่ขอบอกเลยเลยกันนะครับว่าเกมแต่ละเกมหนีไม่พ้นบั๊กแน่นอนนะครับเพราะว่าเกมแต่ละเกมนะครับก็ต้องมีบั๊กเหมือนกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเกม Free Fire ของเราก็ไม่รอดนะครับเนาะก็คือมีบั๊กเหมือนกันนะครับเนาะแล้วแต่แต่ละเกมเลยนะครับจะมีบั๊กแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกม Free Fire ของเรามีบั๊กนะครับเนาะก็คือเดี๋ยวพี่จะมานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คือมีบั๊กเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่หลายๆคนนะครับยังไม่รู้นะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนวันนี้พี่อาจจะเหนื่อยๆหน่อยละกันนะครับเพราะว่าเมื่อวานนะครับเนาะก็คือทำงานดึกไปหน่อยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนบั๊กแรกหรือว่าไฮไลท์บั๊กนะครับก็คือนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับไฮไลท์บั๊กนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็บั๊กแรกนะครับทุกคนให้วิ่งมาตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อวิ่งมาตรงนี้นะครับแล้วก็กดกระโดดเข้าหน้าต่างได้เลยนะครับอันนี้เป็นทางด้านของบั๊กของทางเกมนะครับเนาะก็คือแบบว่า ทางเกมจะบั๊กเองตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าถ้าไม่แก้ไขนะครับก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแอบตรงนี้ได้แบบยาวๆเลยนะครับก็คือแบบว่าเป็นบั๊กของทางเกมเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาจุดนี้สามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็ให้เรากระโดดนะครับปิดเน็ตนะครับเนาะแล้วก็ปล่อยหุ่นตรงนี้แล้วก็ตั้ง ice wall นะครับเนาะก็คือ ดันตัวเราออกไปนะครับก็คือดันล่างปองไปนะครับแล้วก็เปิดเน็ตกลับมานะครับแล้วเราก็จะเข้ามาอยู่ในนี้นะครับเนาะแต่เราต้องกลับหุ่นด้วยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบั๊กตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับก็คือต่อมาก็จะเป็นทางด้านของบั๊กจุดนี้นะครับเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับกดหนึ่ง สอง สามพร้อมกันประมาณนี้นะครับก็คือเราจะถือระเบิดนะครับเนาะพร้อมนั่งเก้าอี้นะครับทุกคนโอ้โหเป็นท่าใหม่เลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นจุดนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับเป็น หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับเนาะแล้วก็เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยสามอันนี้นะครับแล้วก็เข้าไปประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็คือให้เพื่อนของเรานะครับเนาะยิงหัวเราก่อนนะครับแต่เราไม่ตายนะครับเนาะแต่เพื่อนเราตายนะครับทุกคนก็คือง่ายๆนะครับเราจะยิงแรงกว่าเพื่อนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับสามารถทำแบบนี้ได้นะครับวิ่งพันยาไปด้วยได้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าหลายคนยังไม่รู้นะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนแล้วก็ ต่อมานะครับเนาะเป็นจุดนี้นะครับเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่นะครับสังเกตได้เลยนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะเราจะตั้ง ice wall นะครับตรงนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับสิ่งที่เราจะได้ถามว่า ได้แบบไหนนะครับเนาะก็คือสิ่งที่เราจะได้นะครับเนาะก็คือแบบว่าเราจะสามารถทำลายรถนะครับเนาะก็คือแบบว่าเป็นอมตะเลยนะครับรถของเราก็คือจะไม่ลดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็นจุดนี้นะครับเนาะก็คือให้เราทำประมาณนี้ได้เลยนะครับปล่อยนะครับเนาะในส่วนของหุ่นนะครับทุกคนแล้วก็ให้เรานะครับเนาะมาทำแบบนี้ได้นะครับปล่อยหุ่นตรงนี้แล้วก็กดดันหุ่นเข้าไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็กลับเข้าไปในหุ่นนะครับแล้วเราก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับสามารถยิงออกได้ดักศัตรูที่มาซุปตรงนี้ได้นะครับเนาะแล้วก็ได้คิวแบบฟรีๆแน่นอนนะครับเนาะก็เก็บแต้มได้โคตรดีเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ให้เรานะครับเนาะทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือปิดเน็ตไปหนึ่งทีเปิดเน็ตกลับมานะครับเนาะแล้วก็สิ่งที่เราจะได้นะครับเนาะก็คือเราจะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเราจะมาอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะเป็นลูกบอลประมาณนี้เลยนะครับจุดนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นบั๊กเล่นๆแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ามันอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ต่อมาจุดนี้นะครับเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ขึ้นไปข้างบนได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับเนาะปา airdrop นะครับอย่าลืมเอา airdrop มาด้วยนะครับแล้วก็ปา airdrop ได้เลยนะครับเมื่อปาไปแล้วนะครับเนาะก็คือเราสามารถเก็บของตรงนี้ได้นะครับเนาะและเราก็จะทะลุลงไปตรงนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะครับเนาะก็คือศัตรูก็ยิงเราได้เหมือนกันนะครับเนาะและเราก็ยิงศัตรูได้เหมือนกันนะครับสำหรับจุดนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะจุดนี้นะครับทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้นะครับก็คือกดพักหน้าจอเลื่อนหน้าจอทิ้งนะครับเนาะแล้วก็กดเข้ามาในเกมนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าเราจะมาอยู่ตรงนี้นะครับเนาะและเราจะซ่อนตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อศัตรูมานะครับเราสามารถยิงศัตรูได้นะครับเนาะเอาไว้หาคิวหรือว่าเก็บแต้มขึ้นแกนได้นะครับเนาะเพราะว่าถ้ามีคิวเยอะเราก็ยิ่งได้นะครับเนาะในส่วนของแต้มเยอะนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นจุดนี้นะครับทุกคนให้ทำแบบนี้ได้เลยนะครับก็คือให้เข้ามาตรงสกรีนปืนนะครับเนาะแล้วก็ให้โชว์หน้าต่างประมาณนี้นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะมันก็จะมีอะไรโผล่มาไม่รู้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะจุดนี้นะครับเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับให้มากระโดดตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็สามารถนะครับเนาะกระโดดเก็บ airdrop ตรงนี้ได้นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะในโหมด สี่ วี สี่ นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่รู้นะครับเราก็สามารถกระโดดเก็บของได้ประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับก็คือยังมีอีกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับจุดนี้เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ให้เราคานมาแอบตรงนี้ได้นะครับมันจะโคตรเนียนเลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเนียนจริงๆนะครับสามารถยิงออกได้ด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาจุดนี้นะครับให้เราเปิดประตูวาร์ปนะครับแล้วก็ให้เอารถจิ๊บนะครับเนาะถอยเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ เข้าไปได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเราก็จะเข้ามาเป็นประมาณนี้เลยนะครับสามารถยิงออกได้สามารถซุปเพื่อนได้ด้วยนะครับทุกคนก็คือแบบว่าเราเข้าไปซุปก็สามารถซุปได้ประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าอันนี้นะครับนอซุปแบบปลอดภัยเลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับใครว่าหมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือเราสามารถปิดเน็ตแล้วก็ทำแบบนี้ได้นะครับในหลังคาโรงงานนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะเข้ามาอยู่ในนี้แล้วนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าโคตรดีเลยนะครับแล้วก็ต่อมาจุดนี้เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็คือเราสามารถนะครับปาระเบิดเข้าตรงนี้ได้นะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็คือได้คิวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบั๊กทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของบั๊กใหม่ๆหรือว่าอยากเล่นในส่วนของบั๊กดีๆนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะมานำเสนอบั๊กตัวใหม่อีกแล้วกันนะครับเนาะจะเป็นบั๊กแบบไหนอะไรไงนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับเนาะหรือว่ายังแบบว่ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและอย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามแล้วกันนะครับทุกๆติดตามจะมีการแจกเพชรนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับก็เป็นทางด้านของคลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย